อริยสัจสี่ที่ทรงแสดงโดยพิสดารนัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการการก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ภิกขุทั้งหลายเราย่อมบัญญัติว่านี้เป็นความทุกข์ดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขสมุทัยดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธดังนี้ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา ภิกขุทั้งหลายทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายทุกขสมุทยอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า ทุกขสมุทยอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทาน เพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเอง กล่าวคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายธรรมอันเราแสดงแล้วว่าเหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้คัดง้างไม่ได้ดังนี้อันใดอันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความดังกล่าวมานี้ ดังนี้แล ภาคนำว่าด้วยข้อความที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับจตุราริยสัจ จบ